เด็กอัจฉริยะถูกปฏิเสธจากมหาวิทยาลัยดัง แต่ได้งาน Google สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอพามาฟังเรื่องราวจริงที่ทั้งสะเทือนใจ และให้แรงบันดาลใจอย่างลึกซึ้งค่ะ Stanley Zhong เด็กหนุ่มเชื้อสายเอเชียวัยยังไม่ถึง ยี่สิบ ผู้มีผลการเรียนระดับที่สุดของที่สุด เกรดเฉลี่ยสูงถึง สี่จุดสี่สอง คะแนน แซท แต่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ พร้อมผลงานด้านซอฟต์แวร์ที่โดดเด่นเกินวัย แต่เมื่อเขายื่นสมัครมหาวิทยาลัยกว่า สิบแปด แห่ง รวมถึงชื่อชั้นนำอย่าง เอ็ม ไอ ที และ Stanford คำตอบที่ได้รับ คือถูกปฏิเสธถึง สิบหก แห่งค่ะ มันคือช่วงเวลาเจ็บปวด เพราะเด็กหลายคนทุ่มทั้งชีวิตเพื่อวันนี้ แต่กลับถูกประเมินเพียงเอกสารเพียงไม่กี่หน้า แต่แทนที่เขาจะหมดหวัง สแตนลีย์กลับเลือกลุกขึ้นอีกครั้ง เขาหันไปสมัครงานตำแหน่งวิศวกรซอฟต์แวร์ที่ Google และผ่านการคัดเลือกด้วยความสามารถจริงทั้งหมดของตัวเอง ไม่ใช่จากชาติกำเนิด ไม่ใช่จากนโยบาย แต่จากฝีมือล้วนๆ ต่อมาครอบครัวของสแตนลีย์ได้ยื่นเรื่องร้องเรียน ตั้งคำถามถึงความยุติธรรมในการรับนักศึกษา โดยเฉพาะนโยบายที่อาจส่งผลเสียต่อผู้สมัครเชื้อสายเอเชีย และกรณีนี้ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ในสหรัฐอเมริกา จุดประกายให้สังคมถกเถียงเรื่องความเท่าเทียมในการศึกษา อีกครั้งอย่างกว้างขวาง เรื่องราวของสแตนลีย์จึงไม่ใช่แค่เรื่องเด็กอัจฉริยะคนหนึ่ง แต่คือบทพิสูจน์สำคัญว่า แม้บานประตูหนึ่งจะปิดลง แต่ความพยายาม ความสามารถ และความเชื่อในตัวเอง สามารถพาเราเปิดประตูบานใหม่ที่ใหญ่กว่าได้เสมอค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับฟัง ถ้าชอบข่าวสั้นแบบเล่าเรื่องอบอุ่นหัวใจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ